เกิดอะไรขึ้นกับ Coinbase นะครับ เนื่องจากว่า ราคาเหรียญ Ethereum นะครับ มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น แต่ราคา Bitcoin นะครับ มีแนวโน้มลง และจำนวนของ Bitcoin ก็ร่วงลงตั้งแต่ปี 2017 มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยววันนี้เราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON นะครับ ในวันนี้ราคา Bitcoin ได้ร่วงลดแตะจุดต่ำสุดระดับ 46,500 ดอลลาร์อีกครั้ง ทำให้นักเทรดหลายคนเริ่มกังวลนะครับว่าในเดือนกันยายนนี้ อาจจะไม่ใช่เดือนที่ดีสำหรับ Bitcoin ข้อมูลจาก TradingView นะครับเผยเห็นว่าราคา Bitcoin ต่อ USD นะครับได้ร่วงแตะจุดต่ำสุดที่ 46,530 ดอลลาร์ ข้อมูลนี้นะครับมาจากกระดาน Exchange ของ Bitstamp ซึ่งเป็นจุดต่ำสุดนับตั้งแต่วันที่ 27 สิงหาคม แม้ Bitcoin จะยังไม่สามารถทะลุราคาไปตามเป้าหมายได้เกิน 50,000 ดอลลาร์นะครับ แต่นักวิเคราะห์นะครับอย่างวิลลี่วูนะครับเขากลับมีมุมมองที่แตกต่างกันออกไปนะครับ โดยเขาเนี่ยได้สังเกตแนวรับที่สำคัญมากที่จะอยู่ระดับราคา 45,000 ถึง 50,000 ดอลลาร์ คิดเป็นจำนวนประมาณ 1.65 ล้านบิตคอยน์ที่มีการซื้อขายกันอยู่ที่บริเวณนี้นะครับ ฉะนั้นในสัปดาห์นี้ระดับราคานะครับ ก็จะประมาณ 51,000 ดอลลาร์นะครับ ยังคงทำหน้าที่เป็นป้อมปราการด่านสุดท้ายสำหรับบิตคอยน์ที่มีแนวโน้มพังทลายลงนะครับ อย่างในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ แต่ที่แน่นอนนะครับ ของการเคลื่อนไหวราคาขึ้นไปสู่ระดับก็ยังคงเป็นปริศนา อย่างไรก็ตามนะครับ ผู้ให้บริการด้านวิเคราะห์เครือข่ายของ Glassnode นะครับกลับให้ข้อมูลอย่างนี้ว่าจำนวนบิตคอยน์บนเว็บเทรดนะครับได้ร่วงแตะ จุดต่ำสุดมาเกือบ 3 ปีแล้วนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเนื่องจากปกติแล้วตัวชี้ดังกล่าวเนี่ยมักจะเป็นสัญญาณที่บ่งบอกว่าการมาในช่วงครั้งใหญ่นะครับของ Bitcoin กำลังจะเริ่มขึ้น ฉะนั้นตอนนี้นะครับสภาวะคือ Bitcoin พักฐานและ Altcoin ไปต่อนะครับ มีนักเทรดชื่อดังนะครับ นักวิเคราะห์ชื่อดังชื่อไมเคิลแวนดีโบเป้นะครับ คนนี้เขาบอกว่ามันถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ Bitcoin จะมีการสะสมราคานะครับ ที่เหรียญ Altcoin จะได้เฉิดฉายนะครับ โดยที่ราคาเมื่อคืนนะครับของ Ethereum ก็ได้พุ่งถึง 3,500 ดอลลาร์นะครับในชั่วข้ามคืน และสูงสุดในรอบ 3 เดือน ควบคู่ไปกับส่วนแบ่งการตลาดที่เพิ่มขึ้นถึง 20.4% นะครับซึ่งการเพิ่มขึ้นของราคา Ethereum ในวันนี้นะครับส่งผลทำให้ราคาเหรียญ Altcoin หลายตัวเริ่มฟื้นตัวอีกครั้งหลังจากมีการปรับฐานราคาลงนะครับรุนแรงในช่วงเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็มีการขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อนะครับก็ไม่น่าเชื่ออยู่แล้วเพราะว่าเงินมันก็ไป Ethereum นั่นแหละนะครับรวมถึง พวกเป็นเงินกองทุนนะครับระดับคริปโตระดับวาฬเนี่ยนะครับก็ ออกจาก Bitcoin ไป Ethereum แล้ว Cardano นะครับรอวันนี้ Cardano จะไปได้หรือเปล่านะครับก็ต้องดูกันว่าชาวออกมาไลฟ์สดให้ความมั่นใจกับท่านผู้ชมนะครับทางบ้านมากน้อยขนาดไหนถึงแม้ว่าข่าวตอนนี้ของ Cardano มีบั๊กนะครับแล้วก็พยายามให้โปรแกรมเมอร์เนี่ยเข้ามานั่งแก้ไขปัญหาอยู่แต่ชาวจะเรียกความเชื่อมั่นให้กับบรรดาสาวกคริปโตและ ADA Coin ได้อย่างไรนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่เป็นการ ที่ท่านผู้ชมนะครับจะต้องติดตามกันนะครับและผมก็เชื่อว่า Bitcoin นะครับจะไปได้อย่างแน่นอนและมันจะเป็นช่วงขาขึ้นครั้งใหญ่แน่นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน สุดท้ายนี้นะครับเราอยากให้ท่านผู้ชมกด1และกด2นะครับ ก็คือ1นะครับคือ Bitcoin ในปลายปีนี้ราคาจะไปถึง 100,000 ดอลลาร์ได้หรือไม่ถ้าไปได้กด1นะครับถ้าไปไม่ได้กด2นะครับแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามก็สามารถที่จะเข้ามานั่งลุ้นราคากันได้นะครับหรือว่าจะมีคอมเมนต์เพิ่มเติมก็ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็พยายามให้ ข้อมูลประมาณนี้นะครับสำหรับ Bitcoin ในวันนี้และก็เรื่องของ Bitcoin นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาเพิ่มเติมหรือจะถามอะไรก็ได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเรามีหลายช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น Blockdit Facebook YouTube Line กลุ่มโดยเฉพาะ Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับก็สามารถเข้ามาได้เลยนะเพราะว่าในกลุ่มเนี่ยมันก็จะเป็นตัวช่วยสำหรับในการ เพิ่มมุมมองในการลงทุนเข้าไปคุยกับบรรดาเพื่อนๆในกลุ่มนะครับเพื่อจะมีความรู้เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีเพิ่มเติมและก็มีเพื่อนในชุมชนของคริปโตเคอเรนซีด้วยนะครับรวมถึง Signal นะครับจะเป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่จะช่วยท่านนะครับในการลงทุนด้วยกันนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับในกลุ่ม Signal นะครับอย่าลืมนะครับก็ใครชอบตลาด spot ตลาด future การเทรดรายวันมันจะมีข้อมูลอยู่ในกลุ่มนะครับรายวันเลยอย่าลืมโหลด Telegram นะครับเราก็เข้าไปในกลุ่มกัน ก็ใครอยากจะเข้ากลุ่มของกลุ่มนี้นะครับแนะนำว่าทักมาที่เพจแล้วผมจะส่งลิงก์ไปให้นะครับแล้ว QR code นะครับและสุดท้ายนี้นะครับผมก็ฝากทุกท่านนะครับที่จะติดตามด้วยกันและขอบคุณสำหรับสปอนเซอร์2ตัวไม่ว่าจะเป็น Copycat แล้วก็ Onson โดยเฉพาะ Copycat นะครับก็จะเป็น ตัวที่ช่วยสำหรับในการลงทุนของท่านเพิ่มทางเลือกนะครับ ก็จะเปิด Pre-sale เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะแจ้งอีกที และสุดท้ายนี้นะครับ ผมก็หวังว่า Bitcoin นะครับจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
อื่นเลยนะครับ ผมอยากให้ทุกคนรู้จักกับกลุ่มที่ชื่อ Bitcoin Signal กลุ่มที่บอกถึงการซื้อขายการเข้าซื้อในราคาที่เหมาะสม เพื่อให้ได้กำไรมากที่สุด ทั้งตลาด spot และ future รวมถึงมีการอัปเดตข่าวสารของ Bitcoin ใครสนใจผมยืนยันนะครับให้รีบเข้า เพราะว่าตอนนี้ในกลุ่มสามารถเข้าได้ฟรีอยู่ และตอนนี้เราก็ใส่ description ใต้คลิปนะครับ เราก็ไปหาลิงก์กันได้เลยและ QR code ตรงนี้